ครับผมตอนนี้นาทีที่ผมรอคอยก็กำลังจะใกล้มาถึงแล้วครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานก็ได้นำเครื่องจักรกลนะเป็นแมคโครแล้วก็รถแทรกเตอร์นะฮะ แล้วก็รถดั้มพยายามจะถมดินปรับพื้นที่เพื่อที่จะอันคือรถดั้มลงเข้าไปถึงก่อไข่ ที่เขาจะตัก เอาไปอนุบาลตีเขตธรรมสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายครับก็ เขามาลุ้นดูกันครับผมว่าวินาทีในการ ช่วยเหลือชีวิตของ ก่อไข่ ใน รุ่นนี้นะฮะเป็นก่อไข่ที่อยู่ใน ป่าไข่ หัวเล้งครับ ก็เดี๋ยวอนาคต บัวหัวเล้งกับอันปลาไข่หัวเล้งจะบ่มีในหนองเล็งซ้ายแล้วแต่ ก่อไข่ตีกล่องอยู่ตอนนี้ครับเป็น ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ก่อไข่หรือปลาไข่ที่อยู่ ปลาไข่หัวเล้งที่เขาจะได้เอาไปอนุบาลไว้ที่เขตธรรมสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายแล้วนะฮะ เนี่ยน้องต้นกับครับ แมคโครลงมาแล้วนะฮะ กำลังจะปรับพื้นที่นะฮะ เพื่อที่จะเป็นทางลงไปเอาไข่ ทีมงานของ กรมชลประทานทุกท่านนะต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะผม ตั้งแต่ช่างเป้านะฮะ หัวหน้าโอช่างขาวแล้วก็ ทีมงานทุกๆคนเลยนะครับผม ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการช่วย อนุรักษ์ก่อไข่ให้พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจของเขานะเดี๋ยวเขาจะฟื้นฟูแล้วก็เอาไปลงปลูกในหนองเล็งซ้ายเหมือนเดิมครับ นี่ครับ แต่จะเป็นจุดไหนนั่นเดี๋ยวเขาต้องไปปรึกษาครับหัวหน้าวราที่ใช้สารครับเป็น หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายแห่งกำว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนที่จะทำเป็น ศูนย์วิจัยไข่น้ำ อนุรักษ์ต้นไข่ได้พ่องนะครับผม เนี่ยขั้นตอนนี้ใกล้แล้วครับ ครับเปลี่ยนกันครับนะฮะ ใกล้แล้วเนาะ <laughs> ใกล้แล้วเนาะ จริงๆแล้วงานของกรมชลเปิ้นก็ ค่อนข้างจะต้องเร่งมือเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ระยะเวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีนะฮะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณกรมชลนะที่สละเวลาที่พยายามจะเอาก่อไข่คืนนึงเฮาตัวเองนะครับผม อาจจะทำให้การทำงานของคนช้าลงไปนิดนึงครับเพราะว่าจะต้องมา เสียเวลาในเรื่องของการขนต้นไข่นะฮะ แต่กรมชลก็เต็มใจทำให้ครับผม เพราะว่าเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ไปตัวนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนการ ปรับดินเพื่อทำทางลงไปเอาก่อไข่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในคลิปหน้าครับมาถ้าเกิดปรับเสร็จแล้วในการ ขุดนำเอารถ แมคโครมาตักก่อไข่ขึ้น เดี๋ยวเราจะมาอัปกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ